สวัสดีครับไมค์นะครับกับร้านหลังเขื่อนฟิชชิ่งของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า Weebass MOMO Big Game นั่นเองครับตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะเข้ามาที่ผมนะครับสามสีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีม่วงๆนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเหลือบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเงินนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเขามีสี่สีนะครับที่ผลิตออกมาก็จะมีสีดำด้วยนะครับ แต่ผมก็จะเอามาเฉพาะสีที่มันแป๊ดๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สีที่แบบถูกใจนาๆหลายๆคนแล้วที่ตามหากันนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับ body นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ Weebass ตัวนี้ครับ body ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แขนสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ แขนก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ knob นะครับ knob ก็จะเป็นตัว T แบบนี้เลย ทรงตัว T แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตีไม่ต้องกลัวฟู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับระบบหน่วงคู่นั่นเองนะครับ ก็จะมี ระบบหน่วงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ระบบหน่วงคู่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับมือใหม่ก็ตีได้ตีง่ายแน่นอนนะครับ กันฟู่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมามากับลูกปืนห้าเอ้ยสี่บวกหนึ่งนะครับ หรือลูกปืนห้าตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มนั่นเองนะครับผมอ่า spool ก็เป็นอลูมิ เนียมเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเลยครับสวยงามมากๆครับดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับอ่าระบบเบรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นระเบรก XTD สี่ ชั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เบรกได้ดีมากๆเลยนะครับ เบรกตัวนี้ ยี่สิบ ปอนด์หรือ เก้าจุดห้า กิโลนั่นเองนะครับ ก็ประมาณ เก้าจุดห้า กิโลนะครับ รอบมาอรอบตัวนี้นะครับมา ห้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง นั่นเองนะครับผมน้ำหนักตัวรอกก็อยู่ที่แค่ สองร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นเบามากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจุสายตัวนี้นะครับก็จะจุสาย หน้าตัด ศูนย์จุดสอง นะครับได้ สองร้อยเก้าสิบ เมตรเลยนะครับ ตัวนี้จุสายได้เยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไปใช้งาน สวายได้ หรือไปงานเขื่อนช่วงนี้เขาจะฮิตงานเขื่อนกันนะครับ ไม่ว่าจะ ไปตกยี่สกไปตกสวายเขื่อนตัวนี้ได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ใส่กับคัน เก้า ฟุต สิบ ฟุตเนี่ยเหมาะมากๆสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมได้ไปใช้งานและได้ไปทดสอบแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผมได้ไปตกทั้งบ่อแล้วก็ทั้งแบบ เขื่อนมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานดีมากๆ ก็เลยวันนี้มารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะขายเราต้องไปทดสอบใช้กันก่อน ถ้าใช้ไม่ดีเราไม่ขายแน่นอนนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับก็ ตัวเกียร์สายอ่ะลืมบอกไปตัวเกียร์สายทำมาแบบใหม่นะครับ ดูเท่ดูสปอร์ตดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีเสียงปลาลากด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่านี่ครับ ก็จะมีเสียงก็เวลา เนี่ยครับ เสียงก็จะเพราะกังวานแบบนี้เลยนะครับอันนี้ เปิด free spool เนาะให้มันปลาลากนะครับเวลาปลาลากก็เนี่ยครับเสียงลั่นดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ผมไปตก สวายใหญ่ แถวรังสิตนะครับตัวนี้ลากเสียงเพราะดีมากๆนะครับแต่ตอนที่ปลาลากเนี่ยไม่ได้ถ่ายก็ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับก็คือเราแค่ไป test ว่ามันใช้งานได้ไหมใช้งานดีไหมนะครับแล้วก็ระบบหน่วงตรงนี้นะครับก็สามารถ เนี่ยครับ สองฝั่งเลยนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Weebass นั่นเองตรงนี้ก็จะเป็น MOMO Big Game นะครับผมตัวนี้อลูมิเนียมตัวนี้นะครับอ่านานาถามว่าไปใช้งานทะเลได้ไหมใช้งานทะเลได้เลยนะครับเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ลูกปืนเป็นสแตนเลสกันน้ำเค็มนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปมาด้วยกันสามสีนะครับผมอ่ะแล้วตัวนี้นะครับก็จะมีประกันจาก Weebass อ่าซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีหนึ่งปีนั่นเองนะครับแล้วตัวนี้ที่สำคัญยังมีของแถมอีกอ่ะผมเปิดให้ดูอันนี้เปิดกล่องใหม่เลย อ่า อ่าเปิดให้ดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมี ถุงรอกให้แบบนี้เลยโอ้โหอย่างดีอย่างเท่อย่างหรู แต่ราคาเนี่ยแบบเป็นกันเองมากๆเลยนะครับก็จะมีถุงรอกแบบนี้แถมให้ ทุกตัวนะครับแล้วก็พร้อมรอกนะครับข้างในนะครับก็จะมีอ่าตัวนี้ก็เป็นใบรับประกันนะครับตัวนี้ก็นานาสามารถไปสแกนลงทะเบียนเพื่อที่จะรับ สิทธิ์ในการ ซ่อมฟรีอะไรฟรีของ Weebass นั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เป็นคู่มือนั่นเองนะครับอยู่ข้างในกล่องนะครับผมหนึ่งกล่องก็จะมีตัวนี้สองใบมี ถุงใส่รอกให้แบบนี้หนึ่งใบแล้วก็พร้อมรอกนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูราคากันครับ ตัวนี้นะครับราคาดีมากๆเลยนะครับก็คือ นานาเนี่ยจัดไปเป็นเซตได้เลยห้า ห้าเซตสิบเซตได้เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับมาฟังราคาครับตัวนี้ราคาไม่ถึง สองพัน ด้วยครับผมแต่โคตรดีโคตรเท่เลยนะครับเนี่ยสีเงินก็อย่างเท่เลย สีเขาทำออกมาเหมือนคล้ายๆแบบ สีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะเจอแสงก็เหมือนแบบมันจะเป็นสีเหลือบๆอะครับเหลือบๆก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าสีอะไรเนาะแต่ถ้าเป็นแบบรถแต่งรถอะไรเนี่ยเขาจะเรียกแบบสีเอฟเฟกต์เหมือนแบบมองอีกทางก็จะเป็นแบบสีเหลือบๆแต่มันก็ไม่ได้เหลือบมากเหมือนแบบสีเอฟเฟกต์ในแบบทำรถว่าออกสีม่วงออกสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่เนี่ยเหมือนตัวนี้ครับ ดูเป็นสีน้ำเงินแต่พอเหลือบๆปุ๊บเหมือนเป็นสีม่วงม่วงเข้มๆอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลือบๆนั่นเองอ่ะแล้วก็ตัวนี้อ่ะตัวสีม่วงพอมองเหลือบๆก็แบบเหมือนแบบ ชมพูม่วงม่วงอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาฟังราคากันครับผมราคาตัวนี้นะครับเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาททั่วประเทศครับผมสำหรับนานาท่านใดที่สนใจอยู่นะครับอย่าลืมทักกันมานะครับมีของไม่มากนะครับผมเหลือไม่เยอะแล้วเพราะผมเริ่มขายแล้วนะตั้งแต่ไปทดสอบใช้เสร็จก็ลงในเพจก็ลูกค้าก็เริ่มมากันแล้วครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมทักกันมาครับสวัสดีครับ